การชัดตาวกรุงเทพจนถึงการชุมนุมยืดเยื้อของม็อบประชาธิปัตย์ที่ยาวนานถึง6เดือนนะคะไม่เพียงส่งผลกระทบกับคนกรุงเทพค่ะแต่ว่าทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นพังพินาศไปต่อหน้าต่อต,อตาโดยไม่แยแสเพียงเพื่อต้องการอำนาจทางการเมืองภายใต้วัฒกรรมหลวงโลกว่าจะปฏิรูปประเทศติดตามจากรายงานของทีมข่าว DNN ค่ะหากจับตามองการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์กว่า4เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่การระดมจัดมับจากชาวภาคใต้และชาวกรุงเทพบางส่วนจนถึงการปิดเมืองด้วยการตั้งเวทีชุมนุมตามย่านเศรษฐกิจกว่า7จุดในกรุงเทพมหานครสิ่งที่ทำทั้งหมดล้วนสร้างความเดือดร้อนให้กับคนกรุงเทพซึ่งเป็นฐานเสียงของตัวเองทั้งสิน้นจากการกระทำดังกล่าวยังไม่เป็นผลดีกับเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ โดยระยะเวลาอันเนิ่นนานทําให้หลายคนเริ่มเห็นธาดแท้จากวาทกรรมที่นายสุเทพเทือกสุบรรยย้ำบนเวทีแบบรายวันว่าทําเพื่อปฏิรูปและเปลี่ยนแปลงประเทศแต่เอาเข้าจริงๆความจริงก็เผยโฉมขึ้นทีละนิดจนชัดเจนขึ้นว่าการกระทําทั้งหมดของม็อบประชาธิปัตย์ล้วนทําเพื่อตัวเองและพรรคพวก หมายที่จะปฏิรูปเพื่อให้พักประชาธิปัตย์ได้เปรียบทางการเมืองเพราะที่ผ่านมาพักไม่เคยได้รับเลือกตั้งมากกว่า20ปีเนื่องจากความเสื่อมศรัทธาของประชาชนที่มีต่อพักมีมายาวนานจนทำให้การระดมคนออกมาร่วมน้อยลงทุกทีและที่สำคัญปัจจุบันความอ่อนแอของม็อบประชาธิปัตย์ก็เผยโฉมให้เห็นชัดทุกที ความพยายามที่จะมุ่งให้ไปสู่เป้าหมายเริ่มมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์และจนขณะนี้ก็ยังคงดันทุรังซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ก็คือความเสียหายของประเทศทั้งด้านสังคมเศรษฐกิจในสายตาของต่างประเทศที่มองเข้ามาในประเทศไทยว่าไม่สงบขาดความเชื่อมั่นในการลงทุนและการท่องเที่ยว ก็เป็นผลนพวงตามมาอย่างเป็นเงาตามตัวยิ่งชี้ภาพชัดเข้าทุกทีว่านอกจากผลประโยชน์ของพรรคประชาธิปัตย์และเรื่องอื่นไม่สนจะาก,การรวบรวมผลเสียทางเศรษฐกิจตั้งแต่มีม็อบประชาธิปัตย์ส่งผลให้ประเทศเสียหายไปแล้วร่วม5้าแสนล้านบาทนายธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าระบุว่า ม็อบพักประชาธิปัตย์ชุมนุ่มก่อความวุ่นวายส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยสูญเสียโอกาสทางรายได้เดือนละ4-50หมื่นล้านบาททำให้การขยายตัวทางเศรษฐกิจปี2557ขยายตัวเพียงร้อยละ2-3และการส่งออกขยายตัวเพียงร้อยละ3.5ถึง5.5เท่านั้นแต่หากในช่วงครึ่งปีหลังไม่มีม็อบประชาธิปัตย เกิดการจัดตั้งรัฐบาลได้ภายในเดือนพฤษภาคมสถานการณ์ในไตรมาสที่2จะดีขึ้นโดยเฉพาะในด้านการท่องเที่ยวและการส่งออกความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวและนักลงทุนจะกลับมาอีกครั้งเศรษฐกิจอาจขยายตัวถึงร้อยละ3-4เพราะสีไทยเนี่ยจึงมีความเสี่ยงและทำให้เรามองว่าไตรมาสที่1ปีนี้เนี่ยจึงเริ่มที่จะติดลบ สาเหตุที่เรามองว่าความสูญเสีย 4, 4แสนล้านเนี่ยหายไปจากสถานการณ์การเมืองซึ่งเราประเมินว่าน่าจะตกอยู่เหมือนกับที่หอารค้าไทยประเมินอ,อยู่นะครับก็คือเดือนละ40,000ถึง50,000ล้านบาทในช่วงของพรบความมั่นคงเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการสูญเสียประมาณ20,000ถึง40,000ล้านนะครับแต่ว่าถ้าช่วงในพรกสการฉุกเฉินเนี่ยเราคิดว่ากรอบของความสูญเสียรายได้จะอยู่ที่ระดับประมาณ50,000ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่เดือน ธันวานะครับที่เรามองแล้วก็เปิดมามกราเนี่ยจนถึงมิถุนายนซึ่งเป็นกรอบที่เรามองเนี่ยเราน่าจะมีความสูญเสียในเชิงของการบริโภคและการท่องเทีย่ยวเพราะการบริโภคเนี่ยจะลดลงประมาณเดือนละ20,000นะครับล้านบาทโดยประมาณแล้วก็การท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเนี่ยลดลงประมาณ2 0 0 0 0ล้านต่อเดือนเหมือนกันเพราะฉะนั้นครึ่งปีแรก6เดือนเนี่ยนะครับความสูญเสียเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณ2 5 0 0 0 0ล้านบาท โดยนายธนวัต์บอกว่าความวุ่นวายทางการเมืองยังส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจภูมิภาคโดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กที่ได้รับผลกระทบและอยู่ในภาวะถดถอยซึ่งหากมีรัฐบาลใหม่จะต้องเร่งแก้ปัญหาที่ม็อบก่อเอาไว้อย่างเร่งด่วนผลเสียจากการชุมนุมของมับประชาธิปัตย์ที่ทำความเสียหายให้กับประเทศนี้ผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงคงไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นประชาชนทุกคนโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครจะได้รับผลกระทบหนักที่สุดเพราะเป็นเมืองหลวงและเมืองเศรษฐกิจของประเทศรองลงมาจึงจะมีการกระทบเป็นลูกโซ่ไปยังภูมิภาคเรื่องของส่วนรวมอย่างนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณคงไม่มีความคิดอยู่ในสมองเพราะในจิตใจคิดเพียงเรื่องอำนาจผลประโยชน์และเงินตรา ที่เราอยู่ข้างหน้ายอมแม้กระทั่งประเทศนี้พังภาพไปต่อหน้าต่อตาอย่างไม่แยแสทีมข่าวดีเอรายงาน